หลังแหลกแหงมาเลยพี่น้อง พุ่น เอ็ดเป็ดเลยตัวหนึ่งอ๋อ หลังที่สามครับ มีแต้มครับพี่น้องพุ่น นอนเลย อ้าวอีกกับหนึ่งกระโดนครับพี่น้อง โอ้โห พุ่นพุ่น ครับสวัสดีนะครับนะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ โดยชัยโทนนะครับ เมื่อวาน ผมก็ใส่กับเลขไว้นี่ ในไม้ห่วยนะครับนะ ซื้อหวยยังผมมาหวย <laughs> จำซื้อมาเลย ห่วยทับพลทัดพลอย่างนี้ครับนะอยู่ นอกเมืองสุรินทร์ครับนะ กะใส่เหงื่อข้าวเปลือกห้ามผสมกันนะครับแล้วก็มีข้าวโพดแถมมาอีกนะครับเหลือกินตามสบายเลยแต่กับมีขี้ไต้นะครับ ผมใส่ขี้ไต้ไม่ค่อยหมานะครับก็เลยพอดีมันเหลือขี้ไต้อยู่ 3-4 ก่อนก็เลยลองมาใส่เบิ้งนะครับพี่น้อง นะ หมายก็ เคยมาใส่แล้วครับเคยได้ละนะครับ นะ เดี๋ยว ผมพาไปลุยกันเลยวะสิหมานลงมือนี่นะครับนะหมานไผหมานมันนะครับเนาะนะเอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เบิ่งหมายแรกนะครับนะ ขวยนี่ผมเอาไปแล้ว3นะครับ เอาไป3แต้มเลยเมื่อวานมากกับพ่อแจ็คพอตพองูสิง <laughs> เจองูสิงครับนะ เอา ขัดมีงูสิมีหนูบ่เนาะ นะครับ ขวยไงครับเมื่อวานเขามากันเห็นมีห้อยกัดหญ้าอยู่ก็เลยลองใส่เบิ่ง เอา โอ้หลังแหลกแหงมาเลยพี่น้อง พุ่น เอ็ดเป็ดเลยตัวหนึ่ง โอ้ อันนี้เหยื่อยังเนาะ โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องหนึ่งแต้มมาแล้วครับ นี่ครับเนี่ยผม ข้าวเปลือก นะครับ โอ้ การข้อครับหนึ่งแต้มครับพี่น้อง นี่มันหงามันใต้มาเลยครับ โอ้ หมดขึ้นแล้วครับ หนึ่งแต้มสวยๆครับมาละ แค่หนักแก เอา หนึ่งแต้มครับพี่น้อง สวยงาม โอ้ไม้ห่วยกันย่างง่ายเลยครับพี่น้อง ไม้นี่นะใส่ไว้ซี่หลัง หนึ่งอะ สองอยู่ทางไหนแล้วครับ สองเฝ้าครับพี่น้อง บ่มาบ่ขอบ่ขอ เฝ้า อ่ะ หลังที่สองเฝ้าครับ ข้าวโพดเก่าวะบ่ขอ หลังต่อไป สองแล้ว เอา หลังที่สามครับ มีแต้มครับพี่น้องพุ่น นอนเลย การข้อเลยครับนะ โอ้ นี่ครับมันคุยไหมครับ นะ สิยังเหลืออยู่บ่นี่ นี่ อีกหนึ่งแต้มพี่น้อง มันมาครับ จนมันหมัดบ่ได้ครับหยามันสะบ่ละ <laughs> ต้องเสียบเสาหมัดเอา อ๋อ แต้มที่สองมาเลยพี่น้อง สวยๆครับ เอาหน้าสี่กับ อีกกับหนึ่งอยู่แล้วล่ะ มีแต้มป่ะพี่น้อง กับหนึ่ง อ้าวอีกกับหนึ่งกระโดนครับพี่น้องโอ้โห พุ่นพุ่น โอ้ อีกกับหนึ่งกระถือครับพี่น้อง มันหมาเลยนี่ โอ้ วันนี้นะรุ่นลูกแล้วครับ รุ่นน้อยแล้ว โอ้ย นี่ โอ้ สี่แต้มสามแต้มครับไม้นี่พี่น้อง นี่ สามแต้มแล้วครับ เนาะไม้ต่อไปนะครับก็เป็นสระนะครับนะ เขามาใส่ในที่เพิ่น <laughs> เป็นเพิ่นมาได้อ้อมหัวไว้อุ่น ครับใส่บ่หมดครับหมู่บ้านนี่มันคำก่อนไม้นี่ ใส่หลังสุดเลย ไปหลังแรก โอ้ โห หลังแรกก็ถือเลยครับมีน้อง หนูซิ่งหน่อย <laughs> ตัวกวนตัวกวน โอ้ยหนูซิ่งครับนี่ กล้องขี่มันเลยครับ แต่เป็นขี่เก่าแหละนี่ โอ้ได้บักซิ่งหน่อย ตัวกวน อ่ะ โอ้ เบิ้ลครับ <laughs> สองโอ้ย อ่ะ หลังต่อไปพี่น้องอันนี้ใส่ไว้นี่ในภูมินี่ หูบอกแจ้งหลายเลยครับใส่ผมอยู่ไหนมาใส่ครับ ใส่ไปสองหลัง ผมมั่นใจแห้งตรงไหนเนี่ยตรงมีแต้มเนี่ย ตรงมีแต้มเนี่ย เอาแมนครับพี่น้อง แมนดีๆครับ เห็นบ่เขาก้อนได้เปรียบครับ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง โอ้ หนึ่งแต้มครับ นี่ โอ้มึงหัวพี่น้อง นี่ เรียนเขาเรียนออกอยู่นี่นี่ นะ เดี๋ยวให้เบิ้งอีกหลังนึงใกล้ๆกันครับเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง มาแล้วครับเอ้าแต้มนี่ มาบ่ มาบ่พี่น้อง โอ้ หลังนี่ แพ้กลับ โอ้พุ่นใส่ไปพุ่นเพิ่นเหนือเพิ่นใส่ไปนี่ <laughs> โอ้ โอ้หลังนี่ฟ้าวครับพี่น้อง อุ้ย มันเลียนผ่านนี่ครับมึงแต่มันบ่เข่าครับ นี่เลียนไปเลียนมากินแต่เข่าทั้งพุ่น นะครับ บ่เข่ากลับครับนะเดี๋ยวมาแก้มือใหม่พี่น้อง นะ คือว่าเป็นตัวด้วยกันบ่หูเลย ไม่ทางด้วยกัน นะแต่ผมว่าหนาที่มีอีก โอ้ยเอาได้แต้มหนึ่งยังดีพี่น้อง ไม้นี่ อ่ะไม้ฟังหวยครับ ใส่ ว่าได้เห็ด ไม้บ่ได้เห็ดทุ่งไว้ ลงเจ้าของอะไรบ้านี้ครับ <laughs> มันนั่งนับกลับเลยได้บ้านี้ อ๋ออันนี้ไม้ปากท่อครับพี่น้อง ไม้ปากท่อไปไหน โอ้ ป้าครับพี่น้อง แห้ว ไม้ปากท่อมาเลย นี่ห้อยกันหยาเก่าละนะครับ นะ มาลงมาพี่น้อง หลังนี่ พุ่น เสือกตึงครับยังบ่ตายครับพี่น้อง พุ่นพุ่น โอ้ ติดขาเพิ่นครับติดขาเพิ่น นี่พี่น้อง ติดขาเพิ่นเสือกตึงเลย นี่ครับ โอ้ เอา อีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง อีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม ติดขาเพิ่นครับเพิ่น ฮะ อีกหนึ่งแต้ม นะต่อไปไหนหลังสุดท้ายเลยพี่น้อง นะ ไม้นี่ผมเอาไปตัวนี้เดี๋ยวตัวที่สองล่ะห้องนี่ ใส่ เอ้า ไปใส่ไปทางไหนล่ะไป ผมว่าผมใส่ไปสามอันพุ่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 นพี่น้อง โอ้ หลังสุดท้าย เงียบครับ เงียบ เงียบเลยพี่น้อง เรื่องหญ้าสามเมตรครับ อ่ะ โอเคไปสรุปผลนะครับเพราะว่า เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์นึงจะมาใส่ไม้นี่นะครับ อ่ะ อ่ะครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยกูกลับเสร็จมาละนะครับประมาณ13หลังมั้ง13หลังครับ นะ เอาผลงานมันนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 7แต้มครับพี่น้อง <laughs> กับสิ่งหน่อย2ตัว นะครับนะอ่ะ หลักๆก็มาสักหาแต้มเนาะกับ2แต้มหน่อยนะครับนะก็โอเคนะครับคลิปบ้านและสวนเจริญพรนะครับมื้อนี้ก็ขออนุญาต กราบลากันนะครับนะไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับ นะคลิปหาอยู่หากินบ้านๆนะครับกันและยังนะครับติดตามมาลุ่มผมแหละช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ <laughs> นะช่วงนี้ก็มาขาหนูก็ลงแต่หนูนะครับมาขาป้าก็ลงป้า ตามช่วงเวลาตามความเหมาะสมนะครับนะคลิปนี้มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม